สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขุสุขคนครับพ่อกับผมคนฟากซี่คือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำกินตำบักหุ่งครับมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงคือเก่า ก็ได้ผักกาด ผักกาดหิ่นแล้วก็ทอด ทอดปลาหมู ทอดปลาหมูแล้วก็ขัวแมงเอ่อจิ้งหรีด หรือว่าขี้โปมนี่ล่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว มามาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ทอดปลาหมู ตำบักหุ่ง อืม เฮ็ดงานคือเก่า เกี่ยวข้าวแล้วก็เฮ็ดงานต่อ ข้าวก็ตากแล้วแล้วบ่ล่ะ อืมทอดปลา อืมปลาหมู มีขี้ฟ้าก็ฝนจะตก อืม อืม ไข่อย่างเดียว อืม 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 อืมหมดมาแล้วเหรอ อืม
หมดเลย
หมดได้ทีแล้ว อืม ไปเอาห้ามก่อนบ่
ไม่เอา
หึ ยำไปห้ามก่อน
น้องไหนมาเอามงคล
ไปเปิดไปทำกันนะ น้องก็ปาก อืม
เอาแม่จับเอาไปตัวห้าม
อืม อืม อืมอืม